สวัสดีครับ ครัวง่ายๆกับนายต้นนะครับ วันนี้ผมมีเมนูผัดซีอิ๊วหมูหมักมาฝากเพื่อนๆกันครับ วิธีทำจะเป็นยังไง ใช้วัตถุดิบอะไรบ้าง เดี๋ยวไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ มาหมักหมูของเรากันก่อนเลยครับ เนื้อหมู 250 กรัมครับ น้ำมันงา ครึ่งช้อนโต๊ะครับ ซอสหอยนางรม 1 ช้อนโต๊ะครับ ซอสฝาเขียว ครึ่งช้อนโต๊ะครับ ซีอิ๊วขาว ครึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะครับ เบกกิ้งโซดา ครึ่งช้อนชาครับ พริกไทยขาวป่นตามชอบได้เลยครับ ตามด้วยไข่ไก่ 1 ฟองครับ ขยำให้ส่วนผสมเข้ากันนะครับ หมักไว้ในตู้เย็นอย่างน้อย 1 ชั่วโมง แล้วเดี๋ยวเราเอามาผัดกันครับ เรามาเตรียมซอสสำหรับผัดซีอิ๊วของเรากันครับ ซอสหอยนางรม 1 ช้อนโต๊ะครับ ซีอิ๊วหวาน 2 ช้อนโต๊ะครับ ผงปรุงรส 1 ช้อนชาครับ ตามด้วยน้ำตาลทราย 5 ช้อนชาครับ คนให้ส่วนผสมละลายเข้ากันดีนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปผัดกันเลย ไฟผมจะใช้เป็นไฟกลางนะครับ เทน้ำมันเคลือบกระทะให้ทั่ว พอกระทะเริ่มร้อน เราก็ใส่กระเทียมสับลงไป 3 เม็ดครับ หมูหมักที่เราเตรียมไว้ครับ พอหมูเริ่มสุกเพิ่มน้ำมันอีก 1 ช้อนโต๊ะสำหรับทอดไข่นะครับ ไข่ไก่ 2 ฟองครับ คะน้าที่หั่นเตรียมไว้ 100 กรัมครับ เส้นใหญ่ 300 กรัมครับ ตามด้วยน้ำซอสของเราที่เตรียมไว้ครับ ผัดจนแห้งนะครับ จนเส้นเริ่มเกรียมหน่อยๆ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จแล้วครับ ผัดซีอิ๊วหมูหมักของเรา ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และก็ขอบคุณเพื่อนๆที่คอยติดตามมาโดยตลอดนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ